อยู่กับผม Router และตอนนี้อยู่กันใน Terraria Master Mode กูก็เบื่อซะเหลือเกินนี่หลุมศพกูตายไปเยอะแล้วในในกูว่าถ้ากูไม่ทำแบบนี้กูคงไม่โหดขึ้น เพราะฉะนั้นกูจะมาตีอีเวนต์เชี่ยนี่ให้มึงดู Goblin Tinkerer โอ้ไกลไกลกูถามหน่อยกูกดตัวมึงไม่ติดหรือไงวะ นี่ไง ใช้นี่สิบอันแล้วก็ใช้มาให้โอเคไม่ได้ยาก เดี๋ยวกูไปหากอบลินเพิ่มดีกว่า นอนไปครับ เออเอ้ยรอต่อมาเช้า อืมโอเค เช้าไปที่เรียบร้อย และตอนนี้บรรยากาศกูก็ยามเช้าสวยงามไอ้เหี้ยกูโคตรชอบเลยว่ะ มา ตามหาไอ้ตัวเชี่ยนั่นมาเลย เดี๋ยว อี พี หน้ากูค่อยมาตี เอ่อ ไอ้กะโหลกเนี่ย นั่นไงกอบลินมาแล้ว นี่ก็ยิงมันไปเลยครับ นั่นไงได้เพิ่มมาอีกหนึ่งชิ้น นี่ไงอีเวนต์กอบลิน โอเค ได้มาแล้ว มา อัญเชิญ แล้วมึงก็คอยดูหลุมศพนะ ตอนนั้นตอนที่กูเล่นห้าสิบชั่วโมงน่ะ กูเล่น Expert Mode ไอสัตว์ กูตายหลายรอบมากไอ้เหี้ยลินมาแล้ว มาแล้ว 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 ให้ เอ็น พี ซี แม่งช่วยนี่แหละ กูคนเดียวเอาไม่อยู่แน่นอน มันทะลุบ้านมึงเข้ามาแล้วฮะ ลงนรกไปสร้างลานประลองนี่มันโคตรยากลำบากเนี่ย อีเวนต์จะหมดแล้วครับ โอเค เต็มร้อยแล้วอีเวนต์กู โอเค คลิปนี้กูฆ่าอีเวนต์กอบลินเสร็จแล้ว กูพอใจแล้ว ปิดไปเลย เย่ไป